สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า สบายดีตอนเช้า พี่สังอันนี้ ข้าวหอมสบายดีลูก โอ้ย เขาตีบ่มื้อนั้นบ่ หากัดเป็ดเขาลิมากบาดนี้ หลาบ บ่เฮ็ดแต่บาดนี้ แต่บ่หลาบเลย ซื้อในคอกปากแล้ว หายห่วง อยู่นาพี่น้องตอนเช้ามื้อนี้ จ๊ะเอ๋คุณยาย
สบายดี
เฮ็ดหยังอะน่ะ
ห่วย ห่อกาบหมากสาลี
เพิ่นสิห่อกาบหมากข้าวโพดพี่น้อง
มื้ออื่นวันพระ
เออ มื้ออื่นวันศีล ศีลดับ 15 ค่ำมื้ออื่นนะ เพิ่นสิห่อลงวัดบ่
ลงวัดแหน่ กินแหน่ทานนำ
กินแหน่ทานนำ
เอากาบมัน
สิห่อกาบข้าวโพดพี่น้อง เอาเด็กๆไปทางใดเบิดเลย ไปเลี้ยงงัวบ่ แม่สลอยกำลังอันผ่าหมากพร้าว แท้จริงนะใส่หมากพร้าวอันกาบผงอะ เนี่ย
มดหลายหลาย มดคันอันนี้ก็ได้
อันนี้มันเป็นมะพร้าวอันแก่แล้วมันอยากแงะ ถ้าเป็นมะพร้าวกาบผงนะสิแซ่บไปแบบหนึ่ง แต่ว่าใส่มะพร้าว ถ้าสลอยเฮ็ดสลอยน่าใส่น้ำกะทิ
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นสิเฮ็ดห่อกาบ หอม ออกมานำไผมื้อนี้ หืม บ่ ป้าไปแกะหมากข้าวโพดนำแม่ปะ หมากข้าวโพดอันนี้แม่รวยเพิ่นปลูกเองพี่น้อง เพิ่นปลูกอยู่สวนอันอ้อยนะ มันหาจะแก่แหละ งามไอ้เนาะแม่ คันปลูกขายนะซ้ำสิขายดีแบบนี้นะ
เอาเขาโทรมาเขาหยังก็ <laughs> ส่งมาว่าอยากได้สลี
มันงามอีหลี ปลูกหลายๆโลด คันมันงามแบบนี้นะเนาะ ปลูกขาย มันกินมันก็สิบ่ไหวนั่นเด้ กินนำขายนำ มันงามอีหลีเลยนี่นะ ข้าวโพดเหลือง เฮ็ดห่อกาบนะแซ่บ เห็นเขาเจ้าขายนั่น ฝักบ่ได้ตึงได้แม่ หน่วยน้อยหนึ่ง ทางกระโปง อันนี้แต่ฝักใหญ่ๆพุ้นนะ เพิ่นปลูกธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้พี่น้อง ปลูกป่าไว้แถวนั้นเด้
เพิ่นว่าบ่มีอะนะ เอาบัดว่าเอามามื้อนั้นครึ่งกระสอบถิ่มให้งัวบักหลายๆหนึ่ง ฝักบักใหญ่สองสามในก็มี
อันที่มันเป็นแนวนี้น่ะ แต่พันเกณฑ์เที่ยวไปตีอันเด้พี่น้อง เที่ยวไปตีมันแล้วมันเป็นนั่น
ในกาบมันงามเลย
แกะแล้วก็สิไปซอยเฮ็ดข้าวโพด เฮ็ดห่อกาบ งามอีหลี ซอย
ปลูกอย่างเขาไม่เห็นสวน นาชายรับ มีหม่องปลูก
ใส่บ่ได้ แดดแต่เช้าแต่พี่น้องเอ้ย แดดหัวแมงหัวจี่ ดำนานะ พ่อน้องเมยกับแม่น้องเมยนะไปดำอันซอยอันอยู่ทางบ้าน อันพ่อน้องเมยทันแล้ว แดด แดด
ขี้คร้านไปซั่นนะ
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเลยแล้วป่ะ
มันใส่มือไปซอย มันสิไปบ่
น้องเมยกับน้องทำ ป้าบุญไปเลี้ยงงัว
มันสิไปดำนามันบ่ไหว มันขี้คร้าน มันบ่ว่า
แดดเนาะพี่น้อง มันแดดแฮงแท้ใด
อยากไปเลยแหละ ของตัวเองแฮงเต็กแล้วบ่อยาก
เปลี่ยนไปแล้ว ไปเลี้ยงงัวอาชีพเพิ่นนะ
เขามีล่างให้เต็กยังหลายจังให้ตายจัง
ฟังเบิ่งมื้ออื่นนี่วันศีลฝนสิบ่ตกบ่ เพราะว่าแต่เก่าน่ะวันศีลน่ะมักตกยามฝน ก็แม่น มักตกยามวันศีล ห่อกาบนี่เนาะ ห่อกาบข้าวโพดนี่มันหอมเด้ มันหวาน ซอยน้ำหมักกิน ใส่แป้ง
ให้มันแห้งแล้วสิไปแทงมัน ยังอยู่มัดหนึ่งนะฮะ
ป้าพระเอกจ้อยอยู่บ้านพี่น้อง ให้อาบน้ำถ่าเลย กินข้าวแล้วสิไปกวดเลือด อำมาลาลูกหรือบ่นี่
ยัง
โอ้ เป็นตาฮ้อนแท้ เฮือนเพิ่นแฮงอัน สังกะสีเลย อยากมันแก่แล้วบ่แซ่บ เฮาไปปิ้งนะ
อีหยัง
ต้องเอาไปเฮ็ดข้าว อันนี้ห่อกาบนี่
เออ
แม่นบ่ไปปิ้งนะ บ่ได้มีผู้
มันเหี่ยวได้
แม่ตามันลุกเลยนะ
กินยาก มันบ่ได้คือต้มมันก็ ปิ้งเฮาก็แห้งเลยนะคะ
เอาหน่วยอันนั้น หน่วยอ่อนนั่นปิ้ง สิหวาน
มันจะอ่อนแท้
เจ้าผักให้ย่าเฒ่ามื้อนั้นได้แม่ เพื่อไปกินกับข้าว
เออ ช่วงมันพันแก่ได้
มันแก่แล้วล่ะ
มันเริ่มแก่แล้ว โอ้ย แก้ว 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 แก้ว
แก้ว
ไป อย่าไปตากใส่เหล็ก มันเปื่อยได้ มันฮ้อน พาดไปแถวฮ่มนั่น แถวงาน มันฮ้อน มันดาด มันเปื่อยแต่ว่า
ซอยสดๆ เก็บสดๆ จากสวนพี่น้องจ๋า เฮ็ดข้าวโพด งามอีหลีเนาะ ปลูกแบบธรรมชาติ แบบดินมันจูดใหม่เนาะ
โอ้ย ดิน
มันงามค่ะ ปลูกกล้วยกับกล้วยงาม
ๆ แห้งก็งาม
นี่ เฮาลอกออกแล้วเอาอันนี้ออก เอาขนมันออก งามแต่หน่วยงามๆ เฮ็ดบ่หลายหมากแต่ว่ามันงามมาเด้ ซอยแล้วเฮาก็
งามนำขี้งัว
สิเอาไปตำ
แล้วเป็นหมากอยู่
แป้งใส่น้ำตาลใส่เกลือหน่อยนึง เอาข้าวโพดลงไปใส่ครกแล้วก็สิตำ มันจั่งแซ่บ มันสิแซ่บกว่ากันตำ
แป้งกับถอกของกันบ่
เอาก็เอาแป้งเอาหยังใส่ไปเลยแหละ
เพื่อใส่จักหน่อยนึง
นี่นะอีกพอแล้ว
เพราะว่าถ้าใส่แป้งหลายแล้วมันสิแข็งนะเด้ บ่แซ่บ
พอบ่
พอ
เนาะ
แม่น แล้วก็ใส่มะพร้าว มะพร้าว มะพร้าวหาว
น้ำตาล
ถ้ามีมะพร้าวกาบเหลืองเฮาใส่มันสิแซ่บกว่า ใส่เกลือหน่อยนึง ใส่เกลือลงไป เฮ็ดฝีมือมื้อนี้
พอเนาะ
แม่สลอยเป็นคนเฮ็ด ตำบัดนี้ ตำๆ ให้มันเข้ากันพี่น้อง เอาห่อๆ บัดนี้ น้าสาวมาห่อซอยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ห่อ
ห่อกาบข้าวโพด
เออ
นี่
คนมีแต่ห่อเฮ็ดแต่ดินเลยนี่
ถนัดไผถนัดมันพี่น้อง นี่ ตักเข้าไปใส่จุ๋ยเลย
หาคนบอก
นี่
ทางเจ้า
ตั้งเอาห้าวแกง
อันนี้คือแบบบ้านเฮาเฮ็ดเนาะ
แกงข้าวโพด
มันก็สิมีหลายแบบเขาใส่นะ
ข้อยน่ะมีแต่เฮ็ดอันนี้ได้ข้อย
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ แล้วก็เอาลงซึ้งเลย แล้วก็สิเอาไปนึ่งก่อน แล้วก็สิเอามาซิมว่าเป็นแนวใดโลด ฝีมือแม่รวยอ่ะ
เราไปซื้อห้ำก็ยังไปซื้อห้ำ อยู่พุ้นแล้ว
อ่ะ ห่อบัดนี้ ห่อกาบข้าวโพดพี่น้อง มันหอมเด้เนาะ
คือมาแดดแจ้ง แดดแจ้งออกมา
จ้างฟ้า ฟ้าแจ้ง
ใช่เด้อ
อยู่ใช่เด้อ ทีแรกมันจะสิปลูกไว้ทีแรก
ปลูกไว้อยู่พี้ก็ได้ สิเอาลงใส่บาตรแน่ คุณยายว่ามื้ออื่น แม่น้องเมยก็ไปดำนาแล้ว มันหอมแต่สำหรับบังหมักห่อกาบ ของโปรดเลย
มันบ่ได้หลายคน บ่สี่ห้าคน ตามที่เจ้า
หลายคนห่อก็บ่คือกันเลยห่อกาบนี่เนาะ
เออ นั่นก็ได้
สำหรับห่อเป็นแต่นั่นนี่ คือข้าวต้ม
มันเหี่ยเด้อ ง่ายขึ้น จังบ่เนาะ
อันนั้นนี่นะมันอันนั้น นั่นเลยนะมัน
เขางุ้มลงแล้ว
แล้วมัน
เขาเต่งกัน
มันถือน้ำร้อนมัน
ถ้าอยู่เฮาอันห่อใส่อันน่ะ ใส่ซึ่งอ่ะ
จานนี้
คนอาซาละเสียแบบนี้
เฮ็ดกระโจก
มันจึงอยู่เนาะ
เออ เหี่ยน้ำมัน
แต่ว่าใบมันนี่เฮาก็เช็ดแล้วล่ะ ล้างแล้ว
มันสิพออยู่บ่กะ
พอยังอยู่ในถุงยาง
แต่มันอยู่ยาวหน่อย
มันจะบ่
มันสิคล้ายคือห่อขนมมกเฮ็ด มันสิบ่เหี่ย
นั่นแหละ
แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดขายเฮาสิเฮ็ดห่อน้อยยาวๆ อันนี้ มันสิงาม
นั่นๆๆ ลอย
เขาเจ้าเฮ็ดขายเขาเจ้าใช้แป้งลายมันสิขันแขนอันตันเนาะ
เด้อ เขาจะละลาย
อันนี้เฮาเฮ็ดกินต้องห่วงเครื่อง แต่ว่าเขาใส่มะพร้าวอ่อนเนาะ มะพร้าวกาบพงอะ ใส่เป็นมะพร้าวอ่ะ หอมซะนะ มักๆ คันว่าห่อกาบ แซ่บ
ใส่กระถาง ใส่กระถาง
มาเสียบไปหนึ่งก่อน จับมา
มันก็ได้ส่ง
สูตรไผสูตรมันเนี่ย ใช่ใช่นี่
เสียบไปหนึ่งก่อน
จังกะ
หลายสูตรเฮ็ดโลด
เห็นแต่เขาห่อตักใส่ถุงยางเป็นขนาดนั้นก็ต้มหวานดีกว่า
โอ้ย ข่อยคือกันแล้ว ผมก็ตักใส่ถุงยางเลยแหละ
ต้มหวานก็
หลายแบบอันนี้ แบบนี้ก็ได้พี่น้อง คือห่อไข่ คือห่อข้าวต้มพัดนั่นดิ นี่ เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งนำแน่ เดี๋ยวสิเอามาชิม มันสุกไวได้ 15 นาที 30 นาทีมันก็สุกแล้ว น้ำมันเอาเลย
มันสิบ่ออกบ่
คืนวันพระ เช็ดผ้าขาวนำบ่แม่
แม่นเลย อีนายใจเฮ็ดนี่ สำนิ้วมือ นิ้วมือนี่เขาเฮ็ดขาย
เอาเฮ็ดขายให้เนาะ
เขาบ่ได้เฮ็ดใหญ่
โอ้ย มันกาบน้อยนี่
แต่จะสบาย เขาเห็นนั่นอยู่แล้ว
ฟาดแดดนี่ ให้พระเอกจ้อยถ่าอยู่เฮือน ให้เพิ่นอาบน้ำถ่า พาไปกวดเลือด ค่อยไปกวดเลือดมัน
เออ
อยู่โรงหมอ
ไม่ใช่ค่ะ
ยังแม่
ไปบันดาลลูก
แม่น ไปกวดเลือดเบิ่งอีก เที่ยวเมือเที่ยวมาส่ำเที่ยวเมือนาพี่น้องเอ้ย ใบบ่พอบ่แม่
ใบมันพออยู่บ่ เบิ่งดู
บ่พอ เจ้ากระจับออกมาเถอะ
จับมาเลยค่ะ
เขาเจ้าห่อขาย เขาเจ้าสิห่อสับของสลอยห่อนี่ พอดีงามเนาะ ท่านนี้เนาะ 20 บาทได้หกอัน เขาเจ้าห่อซ้ำนี่เหรอพี่น้อง
ใส่ในมือแล้วเขาห่อ
มันงามได
ห่อหน่อยๆ งาม
20 บาทได้หกอัน ห้าอัน หกอัน หกอัน
หกอัน
ห่อกาบข้าวโพด ปลูกหลายๆ นะเนาะ เฮ็ดอันนั้นมีขายก็ได้ขายนะ ปลูกอีกเฮ้ย
เอาอีกสิปลูกอีกอยู่
ปลูกอีกอะ ขาย
มันกระเทยไปก้น กินก้นปนก้นก้นแล้ว
มันกินทั้งขายลูก ขายวันตลาดหาบ่ได้ยัง เพราะบ้านเฮาวันตลาดทุกๆ วันอาทิตย์เด้ โอ้ย คันว่าขายข้าวโพดนี่นะ เขาเจ้ามักมาซื้อ มันหอม มากินกับหยังก็แซ่บเนาะ มาซื้อเอาฮอดสวนบ่ได้ยัง คันว่ามีข้าวโพดนี่
แม่นเลย
เออ
ถูกเลย
คู่มื้อนี่มันทันสมัยขายนะ ถูกเลย โพสต์ลงเพจนะ
ซื้อใช้น้ำหยดมาใส่เลย
น้ำนะ
เออ น้ำ เฮาก็เอาขึ้นแต่น้องอยู่ แต่ว่าเฮาใส่นั่น เฮาใส่ท่อใส่นั่นนะ เฮาก็ใส่สายน้ำหยดมันก็หยดตลอด
เอาไปใส่น้ำ
โอ้ ได้หลายหมกเด้อ จักผักก็แม่ สี่ห้าผักหนึ่งเนาะ ได้บักหลายๆ หนึ่ง
หาผักมันผักใหญ่
20 กว่าหมกผู้ประจัก มันผักใหญ่
ผักห้าง กินผู้เดียวบ่ได้เบิดเด้อ คืนให้ช่างวานสองอัน สองผัก
มันถ้าใครกินครับ
ช่างวานใส่
ช่างวานพ่อ ช่างวานพ่อ
หลาน
พาลูกสาวมาหาเครื่อง
หาชุดลำเรื่อง
ชุดลำเรื่องลำเรื่อง อยากได้ชุดอันใหญ่ๆ นะมันบ่ให้แล้วเนาะ
โอ้ ตัวพัดคอ
บ้านไหน
เอ้า
แล้ว
ลูกช่างวานเด้อ
เดี๋ยวรอซิมเบิ่งพี่น้องบัดนี้ว่ารสชาติ
ลูกมันสอนน่ะดิ
ฝีมือแม่รวยสิเป็นแนวใด สุกแล้ว มาซิมฝีมือแม่รวยพี่น้อง
คือสุกไวแท้
โอ๊ย ใส่ถ่านบักหลายๆ เอาทั้งผืนมันก่อน แซ่บ หอมๆ เนี่ย
หอมมะพร้าวเลย
มะพร้าวกับอันข้าวโพด เฮาตำแล้วน้ำมันออก มันสิหอมกว่า เพราะมันหมากแก่ เฮาต้องตำ แซ่บ อร่อย ซอยสิเข้าเมืออาบน้ำ สิพาพระเอกจอยไปเข้า ไปกวดเบิ่งเลือดมัน แซ่บอยู่ มื้อเดียวลงใส่บาตรแน่เนาะ เพิ่นสิลงใส่บาตรมื้อ พี่น้องจ้า มาวันนี้สาวเราก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ แม่รวยประเทศห่อกาบพี่น้อง แซ่บอยู่ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี
สบายดี